เรื่องราวต่อไปคุณผู้ชมก็เอามาเตือนกันหน่อยโดยเฉพาะหลายๆคนที่อาจจะอยากถ่ายรูปวิวสวยๆแต่บางพื้นที่มันเสี่ยงภัยเกินไปบางทีวิวสวยๆต้องขึ้นไปบนเขาไปดูวิวแบบเห็นท้องฟ้าอะไรแบบนี้นะคุณผู้ชมแต่ว่าในจุดที่เขาไปเนี่ยมันเป็นจุดที่มีการระเบิดลงโม่หิน
อืม เนาะ อืม
ทีนี้เขาไม่ได้ยินเสียงสัญญาณเตือนว่าจะมีการระเบิดแล้วเกิดอะไรขึ้นมาดูข่าวนี้กันค่ะคุณผู้ชมนี่นะคะที่เกิดเหตุก็คือเขารุนตำบลพนมวังอำเภอควนขนุนที่จังหวัดพัทลุงคือตรงจุดนี้มันเป็นพื้นที่สัมปทานโรงโม่หินของนายทุนค่ะ แล้วเหตุการณ์นี้ทำให้มีคนเสียชีวิตเลยนะคะจากการที่โดนหินที่มันโดนระเบิดแล้วร่วงลงมาเนี่ยทับจนเสียชีวิตนะคุณผู้ชม
อืม
ผู้เสียชีวิตก็คือนายฤทธิเกียรติอายุ 29 ปีแล้วเขาไม่ใช่คนในพื้นที่หรือเป็นคนงานลงโม่หินนะว่าแบบวิตุ้มตามขึ้นมาแล้วทำให้คนงานได้รับบาดเจ็บเขาเป็นคนทั่วไปเลยเป็นชาวบ้านนี่แหละที่อยากจะขึ้นไปถ่ายภาพเหมือนขึ้นไปชมวิวบนภูเขา
ค่ะ อืม
ทีนี้ตอนนั้นเนี่ยเขาไปกัน2คนกับเพื่อนเขาก็คือมีผู้ชายอายุ 25 ปีคนหนึ่งที่ขี่รถจักรยานยนต์มากับผู้ตายจอดรถเอาไว้ริมทางแล้วก็เดินไต่เขาขึ้นไปประมาณสัก30 เมตรเขาบอกอยากรู้ว่าโอ๊ยตรงภูเขาหลังฝนตกมันเป็นยังไงอยากจะไปถ่ายภาพดูสักหน่อยว่าบรรยากาศมันเป็นยังไง
อืม หือ แล้วมันมืดด้วยนะ
ใช่
มืดสนิทเลยด้วยนะถ้าไม่มีแสงไฟตรงเนี้ยคือเมื่อกี้มืดเลยอะ
แต่เขาอาจจะไปตั้งแต่ตอนกลางวันนะคุณ
อ๋อ
ยังมีแสงอยู่แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยเขาบอกเขาไม่ได้ยินเสียงสัญญาณเตือนเลยว่ามันจะมีการจุดระเบิดไม่ได้ยินเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะรู้ตัวอีกทีตุ้ม
อืม อ๋อ อืม
เสียงดังสนั่นคือเสียงที่เขาระเบิดแล้ว
อืม
ตอนนั้นก็ตกใจเพราะว่าพอระเบิดมันก็จะมีพวกก้อนหินอะไรอย่างเงี้ยที่มันร่วงลงมานะเขาบอกโอ้โหร่วงมาเยอะเลยค่ะตัวเขาเองเนี่ยพอเห็นว่ามีเสียงดังแล้วมีหินร่วงลงมาก็รีบเข้าไปหลบในซอกหินแล้วก็ตะโกนบอกเพื่อนอีกคนนึงว่าให้มาหลบให้มาหลบตรงนี้แต่ว่าไม่ทันเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมันระเบิดขึ้นมาแล้วก็ทำให้มีหินที่ร่วงลงมาเนี่ยไปโดนผู้เสียชีวิต
อืม
แล้วเขาบอกเขาพยายามจะช่วยเพื่อนแล้วแต่ว่าเพื่อนเนี่ยเสียเลือดเยอะเลือดไหลเยอะก็เลยทำให้เพื่อนเนี่ยเสียชีวิตนะคะ
อืม
ทีนี้ผมก็เรียกพี่โจพี่โจเหมือนยังกระดิกอยู่พี่แต่ว่าพอผมจับมาพามาข้างล่างปุ๊บสักพักหนึ่งนิ่งนิ่งนิ่งผมก็โทรหาแม่เลยโอ้แม่พี่โจตายแล้วผมบอก
ห่างกันเยอะไหมกับจุดตรงนี้ที่พามาจากข้างบน
เยอะครับครึ่งหนึ่ง
ระยะทางประมาณ
ครึ่ง
20 กว่าเมตร
ใช่ ผมก็ทั้งแบกทั้งลากแล้วพี่ผมว่าเดี๋ยวเผื่อพาแกไปโรงพยาบาล
ตอนแรกเราจะมาทำอะไรกันนะ
ผมนะครับผมชอบหาแร่กับแกเนี่ยแกก็ชอบถ่ายวิดีโออะไรเงี้ย
ทำคอนเทนต์แบบนั้นนะหรือว่าแกทำคลิป
ก็ ไม่ได้ขนาดนั้นครับแต่ว่าคือแบบถ่ายธรรมชาตินะครับ
ทีนี้เราก็ต้องมีการไปสอบถามผู้ที่ดูแลพื้นที่โรงโม่หินกับผู้ที่รับผิดชอบกดระเบิดว่าเอ๊ะคุณมีการเปิดเสียงเตือนหรือเปล่าให้กับคนที่อยู่ในบริเวณนั้นเนี่ยต้องระมัดระวัง
เออให้เขาได้รู้เออ
ใช่ค่ะทีนี้เขาก็บอกเขาอะปฏิบัติตามขั้นตอนทุกอย่างเลยนะคือจริงๆจะต้องมีการเปิดเสียงเตือน3ครั้งครั้งละ30วิ แล้วเขาก็บอกเขาก็เดินตรวจตาแถวๆนั้นแล้ว
อืม
ว่าไม่มีใครก็เลยจุดระเบิดเหมือนทุกๆครั้งนั่นแหละแต่ว่าจุดที่ผู้เสียชีวิตกับเพื่อนไปเนี่ยอาจจะอยู่ในพื้นที่อีกจุดหนึ่ง ก็เลยเกิดเหตุเศร้าแบบนี้ขึ้น
หรือมันอยู่ที่ลึกกว่าลึกเข้าไปอีกจนทำให้เสียงอะไรต่างๆมันไม่ได้ยินเกี่ยวไหม
มันไปไม่ถึงหรือเขาอาจจะไม่รู้ว่านี่คือสัญญาณที่บอกว่าจะระเบิดแล้วนะ
เออ เออๆใช่อาจจะเสียงตุ้มต้ามหรือแบบเสียงคนยิงนกหรืออะไรอะไรทั่วไปที่เขาไม่คาดคิดหรือเปล่าว่าจะมีการระเบิดลงโม่อะไรอย่างงี้ไหม
ค่ะ เนี่ยบางทีถ้าเราจะเข้าไปในพื้นที่ที่ไม่คุ้นชินหรือพื้นที่ที่เราไม่ค่อยรู้หรือมันอาจจะไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวอยู่แล้วอ่ะก็ต้องมีความระมัดระวังหน่อยนะคะ
อืม อืม อื มค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ